ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับค่ำแลงนี้นะคะ แอดจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางตำลาวนะคะ ตำลาว ลาวพัฒนาของแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เลขไปเอามาจากสำนักสงฆ์ เข้าเบิดทุกตัว ไปหาเพิ่นตอนแรกจอดรถปุ๊บ หมู่ไปนำสามสี่คนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่ารถคันนี้ล่ะสิรวย เพิ่นว่าเลขรถน่ะ 36 โอ้ บ่แม่น 2365 เลขรถ 2365 มึงดู พากันหวังแต่ว่าเลขอันสิออกเลขใหญ่ บาดนี้เพิ่นมาบอกเลขลาวว่า 039 กว่ามันนี่ โอ้ย บ่พากันฉลาดจักเม็ด เอาท่านผู้ชมค่ะ เว้าความเก่าความหลังเสียดายนะ ก็สิเว้าสู่ฟัง แต่ว่ามื้ออื่นถ้ามีโอกาสสิได้ไปหาเพิ่นอยู่ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะ งวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่าง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนว่าสำนักใดแน่เข้าเนาะค่ะเนาะ นี่ของพ่อพรหมเข้าบนเข้าล่าง นี่เลขสำนักสงฆ์ มึงดูค่ะท่านผู้ชมค่ะ มึงดู นี่ทะเบียนรถเพิ่น ก็ออก 2523 มึงดู อยู่ในนี่เบิดนี่ มึงดู เสียดายคักยังว่า โอ้ย เลขออกของออกงาม เจ๊นางก็หลุด ของลุงหมาน ของลุงหมานก็หลุดคือกัน ของปู่ 07 ปู่ 07 เข้าสูตรใหม่ เข้า 25 ตรงๆ เลย อาจารย์สารคามก็หลุด แม่มารวยก็หลุด ของเสี่ยงเงิดก็หลุด โอ้ ตายกันเป็นแถบค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเบิ่งใหม่ว่าตัวเลขแนวทางสำนักใดสิเข้าแน่ ของพ่อพรหม มื้อคืนนี้เข้าบนเข้าล่าง มื้ออื่นสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 วิ่งรูดที่ 7 กับ 1 มี 76 79 75 91 78 14 17 73 72 74 15 13 เลขวิน 7 1 4 5 2 ตัวระวังคือ 7 กับ 1 ตัวที่พ่อพรหมเน้นให้มี 76 79 75 91 78 14 มีหกชุดเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม เอาแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ มันเคยเข้า มันก็สิเข้าคือเก่าตั๊วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอางวดเก่ามึงนำ บัดค่าได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ อันนี้งวดที่แล้ว ตัวรูดตัววิ่งก็ตามนี้ โอเค ต่อไป ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคาม เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่ 0 กับ 1 มี 03 04 07 13 14 17 ตัวที่ชนกันคือ 14 14 17 เอาชนกัน ประมาณนี้ 14 17 ส่วนของเจ๊นาง วิ่งรูดที่ 2 กับ 9 สิมาบ่งวดนี้ พลิกสูตรใหม่ท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 9 ตัวเลขแนวทาง วิ่งรูดที่ 2 กับ 9 เดี๋ยวเด้อ มี 20 25 27 22 48 40 90 98 เอากันไว้จักโตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กัน 13 31 อันนี้ตัวกันเด้อนี่เด้อ ตัวกัน เลขทั้งหมดแปดชุดนี่ แอดเน้นล่างนะคะ นี่ อันนี้บน 13 31 นี่บน เน้นบน อันนี้ล่างนะคะ 20 25 27 22 48 40 90 98 นี่คือล่าง 13 31 นี่บน โดยประมาณ โดยประมาณ ต่อไป ตัวเลขแนวทางของ ท่านผู้ชมเห็นบ่ แอดเหลียวมึงมันคือบ่ค่อยชัด ตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าวิ่งรูดที่ 1 กับ 0 ของลุงหมานกับของอาจารย์สารคามคล้ายๆ กัน เอาอีหลี 03 04 05 ของอาจารย์สารคาม 07 13 14 17 อันนี้ 13 14 15 เอาท่านผู้ชม ตัวเลขที่ชนกันคือตัวนี้ นี่ ตัวชนกัน ส่วนตัวเลขแนวทางของปู่ 07 สูตรใหม่ 8 กับ 0 มี 82 92 02 84 83 93 03 94 04 เอามักชอบตัวใดจัดเลย ตัวใดคือกัน บ่คือ ตัวชนคือ 02 20 04 40 ชนสองตัว เอาท่านผู้ชมคะ ชนออก หรือชนบ่ออก ส่วนสูตรเก่านะคะ สูตรเก่า 3 กับ 6 มี 36 46 56 37 47 57 38 48 58 เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามนี้ ของแม่มารวยมาแล้วบ่เนาะ แม่มารวย แม่มารวย แม่มารวยหลุดงวดที่แล้วก็ได้ งวดนี้สิเป็นจั่งใดเท่านั้นละ แม่มารวยงวดที่แล้วหลุดนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ่งก่อนว่าแม่มารวยลาวส่งมายัง แม่มารวย เอาของแม่มารวย ตำลาว แม่มารวย 14 ค.ค. 68 วันพุธ รูด 6 กับ 7 68 78 69 79 64 74 65 75 62 72 เอาท่านผู้ชมพิจารณาตามนี้ อันนี้ของแม่มารวย อันนี้ของแม่มารวยนะคะ ตัวเลขแนวทางตำลาวของแม่มารวยเนาะค่ะเนาะ ตามนี้ ผลสิเป็นจั่งใด ส่วนตำไทย ตำไทยเพิ่นให้ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตำไทย ตำไทยเพิ่นให้ตามนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดบ่ได้เอาลงในยูทูบ เอาเห็นแล้วก็บอกท่านผู้ชมเลย ตำไทย 5 กับ 3 มี 37 38 39